ผมด้านหน้าเราเนี่ยมันขึ้นไปเรื่อยๆแล้วมันสูงสูงสูงแล้วก็จะขาดความมั่นใจ ปัญหาอย่างแรกคือเรารู้สึกว่าผมด้านหน้าเราเนี่ยมันขึ้นไปเรื่อยๆแล้วแต่ก่อนเนี่ยตอนเราเป็นวัยรุ่นเราก็รู้สึกว่าอ่ะมันมันไม่ได้เป็นปัญหามากนะครับเราก็จะใช้วิธีการเซ็ตผมเนี่ยปิดลงด้านหน้าแต่หลังๆเนี่ยพอมันเริ่มรู้สึกมันสูงสูงสูงแล้วบางทีเราอยากจะเซ็ตผมในลักษณะอื่นๆเราก็จะขาดความมั่นใจถ้าไม่ได้รีบรักษาหรือว่ารีบปลูกผมตอนนี้มันก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ
ปัญหาที่คุณเอกเป็นเนาะก็เป็นปัญหาที่พบเยอะมากเลยในผู้ชายนะครับแนวผมด้านหน้ามันก็จะแบบล่นขึ้นล่นขึ้นนะครับมันก็ค่อยๆเป็นค่อยไปปลูกผมถาวรเนี่ยนอกจากในเรื่องของแก้ไขในส่วนที่มันไม่ได้มีรากผมเพื่อให้มันกลับเข้ามีกลับมาแล้วเนาะจะเป็นเรื่องของการเขาเรียกว่าเป็นการปรับรูปหน้าได้ด้วยขึ้นอยู่กับโครงหน้าในแต่ละคนซึ่งมันก็จะไม่ได้เหมือนกัน
ปรับรูปหน้า ถูก การปลูกผมผ่านไปด้วยดีมากเลยนะครับเอกคิดไว้ว่าจะต้องเจ็บกว่านี้มากๆเลยสุดท้ายเนี่ยพอได้ทำจริงๆแล้วปรากฏว่าไม่ได้เจ็บเลยนะรู้สึกได้เลยว่าทำได้ละเอียดกราฟแน่นถี่มากๆเลยรู้สึกคิดไม่ผิดเลยครับที่เลือกมอนเต้คลินิก ก็ผ่านไปแล้ว สิบสี่ วันนะติดแน่นแข็งแรงดีทุกอย่างนะฮะวันนี้เอกก็มาที่มอนเต้คลินิกอีกครั้งหนึ่งเพื่อมาเช็คสภาพผมนะครับแล้วก็มาถอดสะเก็ดผมที่เกิดขึ้นนะครับสองอาทิตย์ที่ผ่านมาหลังปลูกชีวิตง่ายแล้วก็ไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรเลยนะครับออกไปไหนมาไหนเนี่ยไม่มีความยุ่งยากอะไรเลยนะฮะอาจจะแค่ใส่หมวกกันลมกันแดดนิดหน่อยเท่านั้นเองนะแล้วก็สามารถที่จะออกไปใช้ชีวิตได้ปกติความเจ็บความอะไรที่เกิดขึ้นจะหายตั้งแต่วันแรกเลยนะเรียกว่าไม่มีความเจ็บอะไรเลยยังไงใครสนใจก็แวะเข้ามาปรึกษาคุณหมอได้ที่มอนเต้คลินิกนะครับ